แน่ๆพี่ชาย rank Master ไปทางไหนเหรอ โอ้ rank Master เหรอ rank Master ก็ไปทางซ้ายมือนะสิ พอไปถึงแล้วเขาบอกว่าที่นี่มันเวทแลนด์ เอ้าเหรอสงสัย rank Master นะมันจะไม่มีอยู่จริงนะมันเป็น rank มายาจริงๆแล้ว rank สูงสุดมันคือ Ultra น่ะ นี่นายพูดเรื่องอะไรอะ rank Master มีจริงนะลองไปขอความช่วยเหลือกับลูคาริโอดูสิ เฮ้ยพวกนายอยากจะไป rank Master กันอย่างนั้นเหรอได้เดี๋ยวฉันจะนำทางไปเอง เดี๋ยวนะมันออกเสียงว่าอะไรนะ
Veteran.
แวบ ไม่ได้ <laughs> มีเรื่องมีราวขนาดนี้เนี่ยผมจะต้องได้แต้มแน่นอนเลยเนี่ยไปล่างดีกว่าไปช่วงชิงเต่าจับ ป้าเราต้องลาดคลิปแม่นๆเว้ยเดี๋ยวเวลเราไม่นำเห็นปะลาดกับไม่ลาดต่างกัน เห็นว่าผมเวล2แล้วเขาเวล1อยู่ปึ๊บ ปึ๊บถ้าเกิดว่าเจอแบบซับดีๆอย่างเงี้ยเขาจะปล่อยเราลาดเว้ยมันจะทำให้ตัวเราเวลนำ ต่อยแม่งเลย เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่าสามสามแล้วโอ้โหเฮ้ย จ้าทีมได้ด้วยอ่ะ โอ้ my god เฮ้ยผมเอาไป22อันแล้วว่ะ นี่เขาไม่เอาเลยเหรอ เหมือนว่าเขาปล่อยผมจริงๆอะเนี่ยจะไม่ทันอะเพิ่งเกิด อ้าวได้ Extreme มาวะเนี่ยเพราะผมได้ Extreme นะผมจะกดได้ถ้าเกิดว่าผมวิ่งกลับมาทันนะ โอ้โห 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 เรียบร้อย จะไปไหนอะจะมาทำแต้มโอบไม่มี flicker ว่ะ หวัดดีจ้า ไม่ถึงอะเอาดิ เขา skill แล้วทำแต้มแม่งเลย ย่า ไปละ flicker หนีละ เดี๋ยวรอต่อยกลับ ปัก เรียบร้อยได้มา29แต้ม skill ไม่โดนอีกแล้ว My God My God ตายจ้า จ้า ลูคาริโอไหนนายบอกว่าจะพาเราไปเวทแลนด์ไง จ้าจ้าจ้า อ้าวลูกบอล เอาผมไม่ได้คิวเลยเหรอ น่ะ กระดูกปั๊บ ปั๊บโอ้โหสวย3เอาเต่าไหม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 ปับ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  เอ้ยจึ๊บ เฮ้ยหาเรียบร้อยได้เต่าเว้ยยังไงดีไปบนดีกว่าไม่งั้นบนโดนโลตอมเอาไม่มีคนเอาโลตอมเหรอเนี่ย ฝั่งเขาไม่เอาโลตอมวะเขาไม่ลงมาช่วยแล้วเขาก็ไม่เอาโลตอมด้วยไม่เป็นไรรอ ไม่มี skill ด้วยจะตายนะเนี่ย ใครได้อุ้ยได้โลตอมว่ะ นะผมไม่มี skill อ่ะ อ๋อแล้วกัน skill อ่ะน้องสาม ตึ๊บติดที่แล้วอ๋อหนีน้อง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 หนีปึ๊บ ปึ๊บรอ skill รอ skill ปึ๊บ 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 ได้เลือดอยู่นะเว้ยตอนที่แบบสไลด์ไปสไลด์มา โอ้ย <laughs> ชับเป็นตัวที่แบบไม่ต้องกลับบ้านนะ ถ้าเกิดว่าอัพสาย extreme มาแต่ถ้าเกิดว่าสายต่อยนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะสายต่อยแม่งมันจะต่อยหนักจริงๆแต่ว่าสายนี้แบบเน้นพิวเน้นเอาตัวรอดจังหวะนี้ เห็นไว้ ไปไหนจะไปไหน คุมโซนไว้ไว้ให้เพื่อนเอาเต่า ไม่จำเป็นต้องไปช่วยตีก็ได้ขอแค่แบบคุมโซนไว้ก็พอ เอาวันตีไปแดกปั๊บโอ้เย่ โอ้เย่โอ้เย่ โอ้เย่ ไปกันดีจ้าขอโทษจ้าอุ้ยปูเข้าอ่ะจ้า เรียบร้อยได้หนึ่งตัว โอ้ skill อะไรวะเนี่ย ผมกะไว้แล้วเว้ยผมจะไว้ skill หนี รอ เรียบร้อย เซอร์ไนท์ ปัง13แต้มจัดไปสวยๆ ขึ้นไปด้านบนต่อ ระหว่างทางเก็บเลือดนิดนึง ตึ๊บนกมาวะไม่มีวะในพุ่มหญ้าปั๊บมา ได้โลตอมวะ เห็นนะโว้ย เห็นนะโว้ยในพุ่มหญ้าเนี่ย เดี๋ยวรอโลตอมเข้าก่อน จะได้ดังง่ายๆไม่ต้องแบบชาร์จเวลารอปุ๊บ ปึ๊บ ได้เปล่าวะผมว่าได้นะเนี่ย ผมว่าได้แล้วเนี่ยผมว่าได้แล้วเนี่ยผมว่าได้ไอ้ อุ้ยเกือบตายโอ้ตาย โอ้โดน ulti ในการจะเอาทันเดอร์ถ้าเกิดว่าทีมเขาเผลอเอาได้แต่ถ้าเกิดว่าทีมเขาเข้ามาคุมโซนเงี้ยอันนี้เราก็รอแบบให้เขาเข้ามาเปิดดีกว่า เพราะว่าเกมเรานำแบบโคตรๆอ่ะ เขาไปทำแต้มด้านบนเว้ยจริงๆเปิดได้ป่าวะ กลัวเปิดแล้วแพ้วะเก็บเขาดีกว่า มาเก็บเขาก่อนดีกว่า ไอ้ โอ้โห ulti เลยเหรอ นี่แกไม่อยากจะตายขนาดนี้เลยเหรอตรงไหน โอ้ my god โอ้เดี๋ยวนะ เอาตายได้คิวเฉยสองตัวนั้นขึ้นมามันขึ้นมาแล้วว่าแล้วเชียร์ ยังไงแม่งก็ขึ้นอยู่แล้ว เล่นกบมันก่อน เรียบร้อย โอเคใจเย็นใจเย็นใจโอ้ยไม่มี skill อ่ะเฮ้ยทันเดอร์จะตายแล้วไล่ไปไล่ไปไล่ไปเฮ้ยชึบปึ๊บ ย่าเกมชนะแบบขาดลอยอ่ะ ขอสไลด์จ้าขอสไลด์จ้า ด้านล่างไปทำแต้มช่างแม่งมันเฮ้ย เข้าไป เย้ ชึบ ชึบ ชึบเฮ้ย ulti ได้เอ้ยเอ้ย เฮ้ยจะเข้าป้อมมันไม่ได้ เดี๋ยวนะ เอาปะล่ะเอาโอ้โหแม่งเอ้ยโดนมันเซิร์ฟก่อน kill ไป5 assist ไป9ทำแต้มไป169โอ้โห เกมขาดตั้งแต่ต้นเลย ถ้าเกิดว่าเกมนำเราจะไม่เปิด Thunder แต่ถ้าเกิดว่าเกมนำแล้วอีกฝั่งหนึ่งตายอ่ะ เราควรจะรีบเก็บ Thunder ให้ไวที่สุดแล้วก็ให้ตัวแท้งตัวอะไรเงี้ยไปยืนคุมโซนเว้ย คือถ้าเกิดว่าเขาตายอ่ะเราไม่ควรจะปล่อย Thunder ไว้นะไม่ควรเลี้ยง Thunder นะเพราะถ้าเกิดว่าเราเลี้ยง Thunder ไว้ใช่ไหมและอีกทีมมาเก็บได้เงี้ยจากชนะเราจะกลายเป็นแพ้นะ เล่นมันเล่นมันมีแต่แท้งไม่ต้องกลัว ไอ้Oh my god เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่า อ่ะกูไปก็ได้กูขอโทษถ้าเกมนำไม่เปิด Thunder แต่ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่สนใจหรือว่าตายเงี้ยควรจะรีบเก็บ Thunder ให้ไวไม่ควรเลี้ยง Thunder ไว้มิฉะนั้นอาจจะมาแพ้ตอนท้ายได้เดี๋ยวมาดูกันว่าอีกฝั่งหนึ่งจะตายหรือว่าไม่สนใจ อีกฝั่งหนึ่งแม่งก็จะแอบไปทำแต้มด้านล่างเนียนๆอะไรจะมายืนจ้อง Thunder ทำไม จะเอาก็เอา โอ้เย่ โอ้เย่โอ้เย่ เนี่ยเขาอยู่กันครบเนี่ยผมจะตายเนี่ย ผมจะตายเนี่ยตายจริงๆนะเนี่ย ตายอย่าบอกนะว่าจะแพ้เกมยังนำอยู่ต้องรอ last Thunder โดดโดดโดด ไปไหนดีเนี่ยไปล่างไม่น่าจะหยุดมันได้วะ มันหยุดไม่ได้อยู่แล้วอะไปพลาดตอนสุดท้ายไงตอนอ Thunder อย่างเงี้ยคือเกมนี้แม่งชอบพลาดกันตอนสุดท้ายตลอดอะ ไม่แกคิดจะมาแย่ง creep กับฉันเหรอพูลินฮะ ปล่อยฉันไป ฉันขอโทษโอ้โหไอ้เต่าไม่ต้องมาทำหางกระดุกกระดิกเลยนะมึงอะเอา creep ด้านล่างไปคนเดียว2ตัวเลยกองพึ่งเกิดแล้วผมยังไม่เวล5เลย ถ้าเกิดว่าผมไม่เวล5เงี้ยมันจะลำบากไงไม่งั้นผมได้กองพึ่งไปแล้วเนี่ย เรียบร้อยตายเถอะตายเถอะปล่อยเถอะปล่อยจอยไปปล่อยจอยไป อย่าเอาหรือไงเอาหรือไง อ้าว skill ไม่โดน เซราเก็บได้เว้ย skill หลับแกหมดแล้วใช่ไหมฮะ กลับบ้านเก่าต่อย กลับบ้านเก่าแกไป ได้ทำแต้มเว้ย30แต้ม สวย มี skill เว้ยมี skill เว้ยโอ้โหไม่ได้ up skill ภูรินจะมาวะ ไงดีวะ เต่าแย่ ได้เต่าเว้ย เอา ulti กูไม่ลาเอา ulti กูไม่ลาฮะฮะ ฮะ เอ้ย เอ้ย ไม่ได้ทำแต้มว่ะเข้าไปทำไมวะเนี่ย อะไรฮะนกจ๋า เอ๊ะทำไมไหน จะไปไหนจ๊ะปั๊บ ปั๊บอีกทีหนึ่งโอ้โหมันบิงเข้าอ่ะ เรียบร้อยเต่าไม่รอด อะไรล่ะอะไรล่ะ ฮูลินมาแม่งมันมี skill หลับ เออ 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 ขอโทษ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  ไปเออ เออรอดเว้ย ขอทำแต้มหน่อย ด้านล่างเขากำลังนัวเนียกันอยู่เขาน่าจะไม่รู้ตัว แย่เฮ้ยเวล4อยู่ตัวเดียว ใจร้ายอ่ะ ใครทำกบได้ขนาดนี้วะ คูลินแม่งน่าสงสารอ่ะเข้ามาแบบชิงเต่าคนเดียวอ่ะอีกทีมหนึ่งแม่งไม่กล้าทำอะไรเลย ได้เต่า2ตัววะ ulti สักรอบหนึ่ง ปั๊บ ปั๊บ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  ปั๊บ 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 ไปปั๊บ ทำแต้มทำแต้มเร็วเร็ว33แต้มสวย เฮ้ย ไปปั๊บไปอีก2วิเร็วนี่เดียว ปั๊บ ปั๊บไปสวย ปั๊บ ปั๊บอย่าผู้เล่น เอาไม่ได้แต้มเลยวะเฮ้ยชึบปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บว้าวหมาแม่งมา หนีเว้ย หนีทำไมเราให้บวกไว้ บวกไว้ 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 บวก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 ไป บวกไปเดี๋ยวไม่มี skill ต่อยต่อยสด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  สาดกระดูกตา กดยอมไหมอย่างนี้ เอาหรือเปล่าหมาเว้ยแต่ว่าหมาแบบ ไม่มีอ่ะหมาไม่มีบอลอ่ะมีแค่4ลูกอ่ะมันธรรมดาไปอ่ะ อ๋ออีกฝั่งหนึ่งเขาฟาร์ม2ตัวเว้ย แต่นะโดนจับว่ะ เจ็บ อ่ะเฮ้ยขอสไลด์โอ้โหโดนตบจนตายด้านบน26แต้มจะแตกแล้วเว้ยอีก4วิถ้าเกิดว่าเกมนำไม่เปิด Thunder แต่ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่สนใจ Thunder หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งตายควรจะเก็บ Thunder ให้เร็วที่สุดต้องพูดอย่างนี้เว้ยเดี๋ยวคนที่ดูผมไม่เข้าใจคือประมาณว่าอย่าเลี้ยง Thunder ไว้ถ้ามีโอกาสก็เก็บไป เพราะว่า Thunder เนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยพลิกมาแพ้ได้เสมอ โหไอ้ หอยจะถึกไปไหนวะเนี่ยด้านล่าง เนี่ยอย่างเงี้ยผมว่าเก็บได้นะทันเดอร์เอาจริงแม่งอีกฝ่ายหนึ่งก็ตายแล้วเนี่ย เฮ้ยเชี่ย จะแตกเพราะหมา2ตัวเลยเหรอเอาพูลินก่อนพูลินแม่งนักตบเก็บมันเดี๋ยวมันช่วยทีม เอากูโดนหลับ ไอ้เอ้ยกับตายเก็บทันเดอร์เร็วจะเก็บได้หรือเปล่า โอ้ตายเลยคือมันก็ไม่ได้เก็บง่ายเนาะทันเดอร์อีกฝ่ายหนึ่งแม่งก็รู้นะเดี๋ยวนะเขาตาย3แล้วอ่ะ เขาตาย3อ่ะ เขาตาย3อ่ะเขาตาย3อ่ะเขาตาย3อ่ะเก็บแม่งนี่เก็บแม่งนี่โอ้โหอย่างเงี้ยเก็บทันเดอร์เลยอย่าเลี้ยงทันเดอร์มาช่วยกันตีแล้ว เลี้ยงทันเดอร์เนี่ยมีโอกาสแพ้เว้ย แต่ก็แบบต้องคุมโซนนะ ต้องเก็บ skill เวลาด้วย น่าจะชนะละ ชนะแบบ ขาดขาดอะทุกคน 4 3 2 1 ก็ไม่ทันนะ โห100 แต้มของผมโอ้ถ้าเกิดว่าผมได้100 แต้มตอนสุดท้ายนะผมจะทำเป็น200กว่าคะแนนอะเล่นไปเล่นมาทำไมอยู่ที่เดิมวะสรุปว่า rank Master อยู่ไหนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม